พี่คะช่วยแยกสีให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
เธอตาบอดหรือไง แยกเองดิ
แม่ค้าเสร็จหรือยังคะ
โอเคค่ะ ไปเลยไปอย่ามาเกะกะหน้าร้านฉัน
ระวัง นี่มันไฟแดงนะ เธอข้ามไม่ได้ ป่านนี้แล้วอ่ะทำไมยังไม่ไปโรงเรียนอ่ะ ไป เดี๋ยวฉันไปส่งเธอไปโรงเรียน
ไม่ไป หนูไม่อยากไปโรงเรียน
หนู
ทำผิดอีกคราวหน้าก็ไม่ต้องมาเรียนโตขนาดนี้แล้วแยกสีไม่ออกอีกเหรอโถไอ้โง่แกเนี่ยมันโง่จริง
เดี๋ยวก่อนนี่หนูต้นไม้อ่ะสีเขียวไอ้ตัวนี้
ค่ะ
แล้วพระอาทิตย์เนี่ยเป็นสีอะไร
สีแดงค่ะ
เก่งมากๆ เนี่ยกำแพงเนี่ยมันเป็นสีครีม แล้วก็ใบไม้นี่ก็สีเขียว แล้วก็รถคันนี้สีขาวนะ
ค่ะ
ดูรั้วเนี่ยเป็นสีดำรถแท็กซี่นั่นน่ะสีอะไรอ่ะ
สีเหลืองค่ะ
เก่งมากเลย เดี๋ยวพี่จะมีรางวัลให้นะ
ว้าว โลกนี้มันสวยจริงๆเลยนะคะ
แล้วเธอชื่ออะไรอ่ะ
หนูชื่อยุค่ะ
ฮะ ชื่อยุกันเหรอ?